ก็โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับ การใช้ Word เนาะ วันนี้เดี๋ยวพี่ขอมาบอกในเรื่องของแป้นลัดที่ใช้บ่อยใน Word แล้วกันนะครับ แป้นลัดนี่คืออะไรก็คือ ตัวการกด Ctrl นะครับ หรือว่าตัว อักษรนะครับในแป้นนะครับ เพื่อให้อำนวยความสะดวกในการใช้ Word ได้ง่ายมากที่สุดนะครับผมเรามาเริ่มกันด้วย Control ที่เราใช้นะครับ เปิดเอกสารก็คือเรากดปุ่ม CTRL หรือว่า Control เนี่ยในแป้นพิมพ์ของเราแล้วบวกด้วยตัว O ก็คือการเปิดเอกสารนะครับ เห็นไหมมันก็จะมาคำว่า Open นะครับ การสร้างเอกสารใหม่ก็จะเป็น Control N พี่ไม่อยากให้น้องๆเนี่ยจำไว้ว่าเอ้ยเปิดเอกสารมันต้อง Control O นะ สร้างเอกสารใหม่คือ Control N นะ ให้จำไว้ว่าเอ้ยคำภาษาอังกฤษเนาะ เปิดเอกสารมันคือ Open New มันคือเอกสารใหม่ บันทึกคือ Save ปิดเอกสารอ่ะ อันนี้เป็น close เป็น close นะตัดเนื้อหา Ctrl X ลูก แต่ที่ใช้บ่อยมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ ก็คือการ Copy นะครับ แล้วก็การวางนั่นเองนะฮะ Ctrl A คือการทำไฮไลท์ดำหรือว่าเลือกทั้งหมดนะครับ Ctrl B คืออะไรลูก คือก่อนที่เราจะใช้พวก Ctrl B เนี่ย เราต้องไฮไลท์ตัวหนังสือก่อน ไฮไลท์ตัวหนังสือก่อนนะครับ จากนั้นมากด Ctrl B เนี่ย มันจะทำให้ตัวหนังสือที่เราไฮไลท์เนี่ยมันหนาขึ้น Ctrl I คือเอียง Ctrl U นี่คือขีดเส้นใต้นะครับ ลดขนาดลง1 point อ่ะบางทีเราแต่ว่าฝั่งเนี้ยนะครับ เราต้องทำไฮไลท์ดำก่อนนะครับ ถึงจะใช้คำสั่งพวกนี้ได้นะครับลดขนาดลง1 point นะครับ ก็กด Ctrl นะครับ แล้วก็วงเล็บก้ามปูทางซ้ายนะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มขึ้นนะครับ1 point ไปเรื่อยๆ ก็จะกด Ctrl แล้วก็วงเล็บก้ามปูที่อยู่ทางด้านขวานะครับ จัดกึ่งกลางคือ Ctrl E นะฮะ แนวซ้ายกันนะครับ ซ้ายคืออะไร left นะครับ ก็ Ctrl L นะครับ แล้วก็ Ctrl R คือจัดชิดขวานั่นเองนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเป็น Control นะครับ แป้นลัดที่ใช้บ่อยใน Word นะครับ จริงๆใช้ได้ทุก เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ได้ทุกโปรแกรมเลย ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ก็ใช้ได้หมดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนใน EP ต่อไปครับ